ครับนี่อ๋อนี่ไงสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครั
บั
บ
ให้มาถามจากแม่ตัวเองใช่ไหมแต่ดื้อมากครับซนด้วย
โอ้โห
อ้าว
ไม่จริงครับไม่จริงแม่ชอบแกล้งครับแม่ชอบแกล้ง
สรุปยังไงครับเนี่ย เราอยาก
ไม่ได้จีบกันครับเพื่อนกันเพื่อนกันครับ
เราอยากคุย เราอยากคุยกับคุณก่อนอะ
ครับ
เดี๋ยวไปไหนรอตรงนู้นนะ
ครับคุณ
ทำไมคุณถึงพิมพ์มาแบบนั้นอะ
อ้าวก็เมื่อวานก่อนคุณไปคุณขอบคุณเราไง
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ขอบคุณไงวันนั้นเราน่าจะไปทำอะไรกับคุณไว้เยอะอะเราขอโทษนะ
<laughs> ไม่เยอะหรอกครับเป็นเรื่องปกติครับ
แต่แต่แต่ว่ามัน
หมายถึงว่าไม่อะไรครับมันก็
มันทำให้คุณ มันทำให้คุณรู้สึกหรือเปล่าอะ
มันก็มีบ้างเลยครับแต่ว่า
คุณรู้สึกอะไรเหรอคุณบอกเราได้นะ
คุณก็น่ารักดีครับก็ผู้ชายเจอผู้หญิงน่ารักก็ต้องรู้สึกชอบเป็นธรรมดาครับก็คุณบอกว่าคุณมีแฟนแล้วเราก็เราก็เข้าใจครับเราก็เป็นเพื่อนกันได้
คุณคุณจะบอกว่าคุณชอบเราเหรอ
ไม่รู้ครับเราพูดครั้งเดียว
วันนั้นเราคงทำตัวแย่ๆใส่คุณเยอะแน่เลยอะ
ก็ไม่แย่หรอกครับแต่ว่าอาจจะแย่แย่สำหรับแฟนคุณอะทีหลังก็ทีหลังก็ระวังตัวด้วยนะครับเข้าใจไหม
อ๋อตอนนั้นมันยังไม่ได้ชัดเจนนะครับ
อ๋อ
หลังจากที่เจอคุณมันก็ชัดชัดเจนไงก็เลยแบบเราก็ไม่ได้หลอกคุณนะมันอาจจะดูแย่นะกับที่เราพูดแบบนี้อะแต่ว่า
ไม่แย่หรอกครับเพราะว่าจริงๆเราก็แต่ว่าเห็นคุณพูดว่าไม่มีแฟนแบบว่าไม่เต็มปากตั้งแต่วันแรกเราก็เลยพอจะแบบมีมีเซนส์อยู่บ้างครับ
พรีเซนต์เหรอหน้าเราเหมือนมีคนจองแล้วเหรอ
ไม่รู้กันครับ <laughs> ไม่ครับแต่ว่าคุณพูดไม่เต็มปากเฉยๆแสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างแน่ต้องมีหนุ่มๆบ้างเลยครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกครับคุณก็น่ารักนี่
ก็นั่นแหละครับเอาเป็นว่าที่เราพูดกับคุณวันนั้นมันเป็นไทม์ไลน์ที่ตอนนั้นเรายังไม่ไม่ได้ชัดเจนด้วยแหละครับมันก็เลยอาจจะทำให้แบบคุณต้องเสียความรู้สึกอะผิดที่เราเองคุณไม่มีใครมาจีบเลยเหรอ
ถามว่ามีไหมก็มีบ้างครับแต่ว่าก็ไม่ได้คุยกับใครครับก็วันแรกที่เจอคุณอะขอให้เราอุ้มใช่ไหมปกติเราไม่อุ้มใครเลยนะแบบไม่อุ้มเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็เป็นเพื่อนกันได้ครับอย่างน้อยก็อย่างที่เราบอก
คุณคิดแค่นั้นจริงๆเหรอ
ครับก็เพราะว่าคิดได้แค่นั้น
เรายังคงหวังดีต่อกันได้นี่
ใช่ครับ
มินไนท์ไม่อยากทำร้ายความรู้สึกใครแล้วก็ไม่อยากทำร้ายหัวใจตัวเองด้วยตอนนี้มินไนท์รู้มินไนท์รักใครครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมินไนท์ไม่อยากทำให้คุณต้องเสียใจซึ่งมันจะเป็นอะไรที่แย่มากเลยถ้ามินไนท์ทำแบบนั้นหวังว่าคุณคงเข้าใจนะ
เข้าใจครับเข้าใจเดี๋ยวแล้วครับเพราะว่าสมมุติว่าผมเป็นแฟนคุณนะผมคงไม่ชอบเหมือนกันถ้ามีผู้ชายที่ชอบมาอยู่กับแฟนเราเข้าใจครับ
ครับมินไนท์ดีใจนะที่ได้เจอคุณ
เช่นกันครับเช่นกัน
อืม กินอะไรแล้วยังครับวันนี้
ยังไม่ได้กินเลยครับ
เวลาคุณเป็นดีเจคุณมีเสน่ห์มากเลยนะมินไนท์ไม่แปลกใจหรอกที่จะมีคนเข้าหา
ขอบคุณครับก็มีคนเข้ามานะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีใครจริงจังขนาดนั้นสักทีไม่รู้เหมือนกันครับว่าวันนั้นทำไมเราถึงอุ้มคุณอะ ทำไมแซดถึงอุ้มมิดไนท์อะคุณว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากครับแล้วเราไม่ได้โกรธคุณนะครับเราก็ยินดีที่ได้เป็นเพื่อนคุณ
ดีใจครับ ครับดีใจเหมือนกันครับเดี๋ยวมินไนท์จะขอคุยกับแก๊งก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมินไนท์เท็กซ์มาแล้วกันนะครับ
ได้ครับได้ได้
โอเคครับแล้วก็เมื่อวานขอโทษที่แบบเก่งๆใส่ด้วยครับ
ก็คงคิดเรื่องนั้นหรือเปล่าครับ
มินไนท์แค่อยากซื่อสัตย์กับใครสักคนทั้งต่อหน้าและลับหลังนะครับมินไนท์อยากให้เขาภูมิใจที่มีมินไนท์เป็นแฟน
ดีแล้วครับเขาคงภูมิใจมากแน่เชื่อผมสิ
ถ้าเขารู้ก็ดีครับนั่นแหละครับเดี๋ยวมินไนท์ยังไงเดี๋ยวมินไนท์เท็กซ์ไปแล้วกันครับ
ได้ครับได้งั้นยังไงไว้เจอกันครับ
ครับผมเจอกันครับคุณโทรมาได้เลยนะโทรมาในในฐานะที่คุณสบายใจอะ
ดูแลตัวเองด้วยครับ ได้ครับได้คุณก็เช่นกันถ้ามีอะไรให้เราช่วยก็บอกได้
ครับ โอเคครับ
งั้นไว้ว่างคุณค่อยบอกเราก็ได้ครับคุยกับแก๊งก่อน
ได้ครับ
เพราะเราก็เจอเรื่องปวดหัวมาเหมือนกันเรื่องแก๊งนี่แหละเราเพิ่งไปคุยหน้าทีซีมาน่ะ
ครับผม
ครับเจอกันครับ
ได้ครับสู้ๆนะครับ
เช่นกันครับเช่นกันสู้
ครับผม อ้าว
ๆคุณอันนั้นน้องชายเรานะคุณ
อ๋อโอเคครับ
เข้าไปทักทายได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าฮะ
อยู่ไหนอะซีเคท
อ่าฮะ
ซีเคทอยู่ไหน
น้องเราโดนสาปครับคุณ
อ๋อโอเคครับโดนสาปรู้เรื่องครับ
น้องเรา
ส่งส่ง
ไปหาไป
โดนสาปไปเป็นผู้หญิง
อ๋ออยู่กับอยู่กับอันนี้ใช่ไหม
หาหมอก่อนไหม
ได้ครับได้ไปหาหมอเจ็บมากครับเราตกมาจากที่สูง
โอเคครับ เดี๋ยวก็หายครับไปหาหมออ่ะแล้วคุณจะโดดลงมาทำไม
เราคิดว่าเราจะไม่สลบไงคุณเราก็เลยสไลด์มันจะมีหลังคาใกล้ๆอ่ะเราก็เลยสไลด์แต่ว่าหัวเราลงก็เลยตายก็เลยสลบครับ
โอเคครับ
คุณแต่งเองเหรอครับรถคันเนี้ย
คุณลุงครับเป็นรถคุณลุงเขาให้มาน่ะ
ลุงชื่อว่าอะไรครับ
ลุงชื่อเปาครับ
เป้าไหนครับ
เปาไอแฮปครับ
ที่เจ้าชู้เจ้าชู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคนที่
อ๋อพี่
หน้าแก่ๆครับ
พี่ชายเราเองครับว่าแล้วทำไมรถคุ้น
อ๋อ อ๋อครับคุณลุงไปไหนเองครับ
ๆลุงคุณเหรอครับ
ใช่ครับ
เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าเขาก็มีหลานน่ารักแบบนี้เป็นกับเขาด้วย ลุงคนนั้นอะ
<laughs> ไปครับเดี๋ยวแม่ไปส่ง
ส่งพาวก็ได้ครับคุณเราขอลองขับได้ไหม
อ๋อได้สิคุณก็ต้องเป็นคุณอาเราสิก็ในเมื่อคุณเป็นน้องชาย
เป็นน้องครับ
น้องชายของลุงเราอ่ะ
เราติดเรียกเขาว่าพี่ครับจริงๆเราอ่ะเป็นเพื่อนของลูกเขาแต่ว่าก็เรียกแค่ว่าพี่ครับเขาไม่อยากให้เรียกลุง
คันเนี้ยเหรอ รถคุณอ่ะอืม
ใช่ครับรถเราเรามาเอารถคุณสนใจแต่ว่ามันซ้อนไม่ได้ครับคันนี้ต้องเหยียบด้านหลังไปอ่ะคุณน่าจะมี skill ตั้งแต่เด็กๆบ้างนะครับต้องเหยียบแบบว่าด้านหลังอ่ะคือมันนั่งไม่ได้ไงคุณคุณต้องเหยียบไปอ่ะเหยียบข้างล้อ
อย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
ขึ้นคันนี้ก็ได้นะคะจอดไปเหมือนเดิมก็ได้
ไม่ไม่เป็นไรครับคันนี้นะครับอันนี้เป็นแบบว่าสมบัติพ่อครับคันเนี้ยพ่อส่งต่อมา
คุณมีพ่อด้วยเหรอ
มีครับ
พ่อคุณอยู่นี่เหรอ
ไม่มีหรอกครับคุณเราพูดเล่นเราไม่มีพ่อครับเรามีแค่แม่ครับเรามีแค่มามี
อ๋อมีคุณอยู่นี่เหรอ
ใช่ครับใช่เขาชื่อว่าไอวี่ครับคุณไม่น่ารู้จักหรอกเขาอยู่ไดมอนด์เฮดอ่ะ
อืมเรารู้จักแต่พี่โซจูอ่ะ
อ๋ออันนั้นก็แม่เราอีกคนครับอันนั้นอะ
ฮะ
ตัวาเรียกแม่เพราะว่าพี่จูแกชอบดุ รู้จักกับป้าคนนั้นด้วยเหรอครับคุณอะ
เออรู้จักครับ
เขาขี้บ่นครับเขาขี้บ่นเขาชอบดุเราอะคนนั้นอะแต่เราไม่ได้ดื้อนะคุณแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องดุเราด้วยเราไม่เคยดื้ออะ
คุณไม่ดื้อ
ใช่ครับใช่
จะรอดูนะว่าคุณไม่ดื้อจริงหรือเปล่า
จริงครับจริงจริงไม่เคยดื้อครับเป็นเด็กดีมากไม่เชื่อถามพี่จูดูก็ได้ครับคุณสนิทกับพี่จูคุณรู้จักกับพี่จูนี่ใช่ไหมไม่ใช่คุณลองโทรไปถามเลยก็ได้ว่าแบบเราเราดื้อไหมเนี่ยคุณลองถามตอนนี้เลยเดี๋ยวเราจะรอฟังเพราะว่าแต่ว่ามีเราเป็นเป็นพี่สาวของพี่โซจูไงครับเขาสนิทกัน
ฮัลโหลครับ
คุณเราอยากได้ยินด้วย
พี่โซจูครับ
จ้าจ้าได้ยินไหมครับ
คุณขอฟังด้วยได้ไหม
ครับ
แม่
ฟังด้วยได้
เอ่อ
เอ่ย
ไหมครับ
คุณแซนเขาดื้อไหมอะครับโซจู
แซดเจ้าแซดเหรอไม่ไม่ดื้อครับไม่ดื้อแต่แบบว่าถ้าเขาอยากแกล้งใครเขาก็แกล้งเลยอะแกล้งเป็นคนคนคนอะอ่าแต่ว่าน้องน่ารักน้องน่ารักน้องให้โทรมาถามใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ไม่ดื้อไม่ดื้อครับแต่ว่านั่นแหละถ้าแกล้งก็คือโดนแกล้งแค่คนเดียวไหนเอ่ยเดี๋ยวไปหาก็ได้นะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมินายไปหาก็ได้ครับ
อิอย่าเลยนะบ้านเต็มเลยตอนเนี้ย
อ๋อคนเยอะเหรอครับเออ
เคลียร์เรื่องมาอยู่ไหนเอ่ย
เออเดี๋ยวเจอกัน
ที่พาวกลางเมืองครับ
เดี๋ยว เจอกันที่พาวกลางเมืองก็ได้ครับ
นี่อยู่ไหนเอ่ย นี่นี่อยู่ไกลใช่ไหม
อยู่ที่พาวครับที่พาวกลางเมืองใช่ครับ
ที่พาวใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปหาค่ะพี่ครับ
ครับครับทำไมพี่โซจูต้องทำเสียงกระตุกกระตักว่าคุณไม่ดื้อด้วยนะ
เขาอาจจะงงไงว่าแบบคุณรู้จักเราได้ไงไงเขาก็เลยตะกุกตะกัก
ครับนี่อ๋อนี่ไงสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครั
บั
บ
ให้มาถามจากแม่ตัวเองใช่ไหมแต่ดื้อมากครับซนด้วย
โอ้โห
อ้าว
ไม่จริงครับไม่จริงแม่ชอบแกล้งครับแม่ชอบแกล้ง
สรุปยังไงครับเนี่ย
ต้องต้องลองศึกษาดูลองศึกษาดูเพราะว่านิสัยที่เขาทำกับนี้กับโอ๊ยกับแม่มันซนอยู่แล้วอะแซดอะ
ลองศึกษาว่าอะไรนะ
จริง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 
อยู่นิ่งๆสิ
ยะ
เขาแบบมาทางไปไหนเหรอ
เป็นเพื่อนกันครับแม่
นั่งนะไม่ไหนมองตาแม่สิลูก
เป็นเพื่อนกันครับแม่
มึงถอดแว่นแล้วมองตากูสิ
แม่พูดกับลูกดีๆสิแม่แม่พูดกับหนูดี
น้องน่ารักครับน้องน่ารักแต่ว่านิสัยเสียอย่างเดียวคือไม่ค่อยฟัง
เอ่อใช้คำว่าศึกษาน่าจะไม่ได้นะคะพี่โซจู
อ๋อทำไมอะแบบเป็นเป็นเพื่อนกันหรือเป็นยังไงหรือ
ๆเป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกันใช่ไหมเป็นเพื่อนกันได้ได้เป็นเพื่อน
ใช่ครับแม่ อยากรู้ไงว่าแซดดื้อไหมก็เลยให้ถามแม่ดู
เขาให้วินัยมาถามครับ
มึงคิดไงมาถามกูเนี่ยลูก
รู้ไงว่าแบบลูกในสายตาแม่เป็นคนดีไง
อืม
ลูกฉันดีที่สุดอะใช่ไหมแม่
ถามแม่ผิดคนต้องถามแม่วีหนุนถ้าถ้าว่าอยากได้คำตอบดีๆอะ
<laughs> แล้วแม่คนนี้ล่ะ
เพิ่มเติม
โอเคครับเนี่ยมีเขาเขาใจดีมากเลยเขาไปรับหนูละหนูอะรถติดบนตึก
พาพากัน พากันเล่นกันถ้าเหงาเนี่ยก็โทรตามนะอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้ามีในแบบเพื่อนไม่อยู่อะไรเนี่ยโทรตามอะ
ได้ครับ
แต่แต่ว่าระวังถ้ามันพาไปออกปนออกปนอย่าไปเลยเกมง่ายโง่มากอย่าอย่าอย่า
โอ้โห ไม่เคยครับไม่เคยเป็นคนดีแม่อันนี้แฟนหนูสวัสดีแม่เขายังเธอ
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงในเมืองลำคอเพี้ยนเยอะเนาะ
ใช่โคตรเยอะ
เมื่อกี้ก็เจอทามาทาไหมน่ะอาพีอะอะลำคอเพี้ยนเหมือนกันใช่เออไม่ได้เป็นไงบ้างครับเนี่ยไม่
อ๋อ อาร์พี
มีนายโอเคครับ
เจอนานเลย ยังแบบยังทางสะยังทางสะดวกใช่ไหมยังแบบไม่โดนอะไรใช่ไหม
พยายามให้มันไม่โดนอะไรครับมุดอะไรได้ก็มุดครับตอนนี้
<laughs> ดีแล้วแก๊งไหนคุ้มครองปะเนี่ยเดี๋ยวไม่มีเลย
ครับ ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่
มีครับก็มีแก๊งนั้นนะครับ
สีอะไร
สีดำครับ
อ๋อก็คือใจสวยให้เขาใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายครับแต่ว่าเขาจะดูแลไปก่อนนะครับ
วันนั้นไปยืนแอบฟังมาเหมือนเขาแนะนำหรือเปล่าครับใช่ไหมไปแอบฟังมาที่ร้านกาแฟ
ครับ ก็แนะนำด้วยครับ ครับก็แนะนำด้วยแล้วก็ยังก็ถือว่าดี
เออเสือกเนาะใจเนาะจริงเขาไปคุยกันสองคนแล้วก็ไปเสือกเนาะ
ไม่ก็นั่งอยู่เก้าอี้ไงเขามาคุยตรงนั้นไงนั่งอยู่ตั้งนานแล้วตอนนั้นน่ะ
เขาหนีไม่เป็นไงเออเขาคุยธุระกันแล้วก็ไปเสือกเนี่ยเสือกทุกเรื่องจริงๆลืมครับปกติคุยกันอย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่าร้านกาแฟโอเค ไปครับหนักกว่านี้อีกมีคุณมินายจะไปทำอะไรไหมครับ
ไม่ไหนหรอครับเดี๋ยวรอไม่ไหนรอไป
ใช่ครับ
airdrop ครับห้าทุ่ม
อ๋อ
ไอ้ดอบเจอใครบ้างครับเนี่ย
airdrop เจอแก๊งสีขาวแดงอะครับไม่ไหนไม่ไม่ค่อยได้อ่านชื่อเท่าไหร่ครับเข้าไปเล่นอย่างเดียว
เรดวูฟใช่ไหมครับเรดวูฟชัวร์เรา
ไม่ใช่
ธงธงสีอะไรอะธงสีอะไร
สืบมาหมด
ธงเหรอครับ
แอร์ดรอปลูกที่เท่าไหร่ครับลูกหนึ่ง
ลูกที่หนึ่ง
ลูกห้าทุ่มอ๋อรุ่นหนึ่งรวมรุ่นหนึ่งรู้สึกเป็นแก๊งไม่มีบ้านปะแซะ
ครับ
ใช่มีลูกหนึ่งลูกสามแกงไม่มีบ้านใช่ลูกสามแกงไม่มีบ้านแต่ลูกสองน่าจะมีบ้านมั้งใช่เพราะหนูเล่นลูกสามไงแต่ว่าเขาจัดยังไงก็ไม่รู้งงๆอยู่
สามด้วยเหรอ อันนี้วางแผนจะเอาบ้านไหมตอนไหนหรือว่าเอาอาวุธก่อน
ก็น่าจะเคลียร์อะไรให้ลงตัวก่อนครับแล้วค่อยว่ากันอีกทีครับพี่โซจูมีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะครับ
ช่วงนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> ใช่ช่วงนี้เอาฟาร์มกันเคลียร์อย่างเดียวเลย
เป็นยังไงบ้างครับทางนู้น
ก็หาตีนทุกวันเลยครับ
โน
ใช่ใช่
คิวใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ใช่ชิลหรอกแต่ว่าเมื่อวานก็โดนไปเรื่องยังไงแรนดอมคาร์แรนดอมไปผิดไปโดนสีส้ม
อ๋อ
ใช่
ปกติคุณไป airdrop ที่ไหนครับรวมกันไปหรือเปล่าหรือว่าแยกย้าย
จะ เจอกันที่นู่นครับ
อ๋อ ไอมีธรรมดางั้นอะ
ต้องไปทีซีว่ะ
ทำไมอะ
โอเคเรื่องไอ้ดอมไม่ไปทำอะไรต่อครับรอไอ้ดอมเหรอ
ใช่ครับพี่เดี๋ยวมินไนท์รอ airdrop ครับ
คุณ
ครับ
คุณอยากไปดูอะไรสนุกสนุกไหม
ดูอะไรครับ
คุณเปลี่ยนชุดครับ
ฮะตอนเนี้ยนะครับ
แต่คุณต้องไปเปลี่ยนชุดไปไหมครับไปดูอะไรสนุกสนุกไหมเมื่อกี้เราต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเราไปเปลี่ยนกางเกง
พี่ไม่น่าใส่มาเลย
คุณไปไหมครับ
คงไม่สังเกตหรอกมั้ง
เอ่อไปบนนั่งบนรถน่าจะไม่เห็นปะครับ
หรือว่า ไม่ครับมันจะเด่นนะครับมันจะเด่นนะ
เสียงมันดังนะครับ เสียงมันดังนะ
จริงเหรอ
ใช่ครับเราก็ไปเดี๋ยวถ้าคุณไปหน้างานคุณจะรู้เองครับว่าคุณต้องอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวมันไม่ทัน
ใช่
airdrop อะครับไม่แน่กลัวมันไม่ทันไง
ก็วับตรงนั้นเลยก็ได้ครับ
ทันครับทัน อ๋อฟังได้เลยครับ
อ๋อแต่
ถ้าคุณอยากไปนะ
ไปไปก็ได้ครับไปก็ได้ครับแต่ต้องเปลี่ยนชุดไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ทันอะ
โอเคครับโอเคโอเคงั้นไว้เจอกันครับ
ได้ครับเจอกันครับเจอกันครับ
มิดไนท์ ขอบคุณมากครับ
ครับครับยินดีครับ